อุ้มบุญกุศลมา แสงสว่างกระจ่างส่องแสงละไม ผุดพองอำส่องใจ ใสสว่างไสว หทัยซื่นสุขหนักหนา ธรรมะ นั้นคือดวงแสงธรรมมีฤทธิ์เดชเกินพรรณนา ปกป้อง แสงสว่างประกาย มา นั้นคือดวงกระจก หลุดพ้นนรกสุมในอกกิเลสตัณหา แสงธรรมมีฤทธิ์เดชเกินพรรณนา แสงอัญมณี แสงสว่างส่องทางเป็นแสงละมุน สร้างสรรค์ปันบุญ อยู่นูนพูนสุขสีวี แวววาวสีคำสีทองส่องโลกเฮานี้แสงอัญมณี อุ้มบุญกุศลมา แสงสว่างกระจ่างส่องแสงละไม
Equinox ก็คือ equal ก็เท่ากันเสมอกัน หมายถึงวันทิวาราตรีเสมอภาค กลางวันกับกลางคืนมีเวลาเท่ากัน จะทำให้เราเห็นแสงอาทิตย์ลอดช่องประตูมิติแห่งกาลเวลาเป็นเส้นตรงและ เส้นนี้เมื่อเราโยงไปจะตั้งฉากกับ 90 องศากับดาวเหนือ ดาวเหนือคือดาวที่มีเทพเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เขาจะถือว่าทิศแห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นคือตะวันออก แล้วก็หันไปทิศเหนือก็เป็นทิศของเทวีแห่งโชคลาภเราไม่ต้องสร้างก็คือประตูมิติแห่งกาลเวลาที่เรามาดูกันวันนี้แหละ ซึ่งไม่ได้ลงทุนสักบาทเลย เพียงแต่ว่าเราเอาเรื่องราวของอีควิน็อกหากใครมารับพลังสิ่งที่เราได้มาเนี้ย จะเป็นความสำคัญทางด้านจิตใจ พูดง่ายๆ พวกสายมูทั้งหลาย เพราะฉะนั้นใครจะเชื่ออย่างไรคิดอย่างไรก็ไม่เป็นไร แต่ความเชื่อนั้นหากทำแล้วมีความสุขสุขกายสุขใจแล้วเจริญรุ่งเรืองก็ทำไปเถอะอันนี้นะ
กลายเป็นดวงธรรมเกื้อกุล สามัคคีสมบุญ เพิ่มพูนสู่บุญนิพพาน
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน
ธรรมะ นั้นคือ